ท้ายเลย
ลูกเล่นมา เวล28ละ
เออมันก็ไม่ค้างไม่กระตุกไม่แหลกนี่หว่าเออ เพราะมันเป็นแบบนี้ เสียงไม่เบาใช่ไหม
เสียงดังอ่ะ
มันในหลอดกราฟใน stream มันดูเบาอะ
เฮ้ย อันนี้อันใหม่ว่ะทุก
มีคนไหมมีคนมามีคน
นี่ ไดนาไมต์ว่ะมีไดนาไมต์ด้วย
โอเครีบลงมาช่วย <laughs> มีคนมาด้วย
เฮ้ยมีทุกตัวจริง
โอ้ยอย่าแหลกอย่าแหลกอย่าแหลก
ได้ไงดูไม่ได้
เพิ่งโหลด เพิ่งโหลด
เดี๋ยวได้
frame rate ก็ 200นะแต่มันมีกระตุก
เฮ้ย นี่ของใหม่เยอะแยะเลยทุก
โอเคโอเคแป๊บนึงนะ เฮ้ย frame rate พุ่งว่ะ เออแค่เช็ดฝุ่น frame rate ขึ้นมา100 <laughs> ไม่ใช่แล้วไม่ใช่ โอ้เช็ดฝุ่น
ไม่ใช่หรอก
<laughs> เช็ดฝุ่นเหี้ยอะไร frame <laughs> rate ขึ้นมาเป็นร้อย
ไม่เชื่อ ฉันไม่เชื่อหรอก
อ๋อเนี่ย
รู้สึกทำไม
แต่ทำไมยังไม่อุ้ย มาเอาระเบิดโดดมาด้วยเหรอ
นี่เปิดดูด้วยเหรอ
เออเนี่ยถืออยู่ใน shockwave เนี่ย grenade เนี่ยดูใน stream เนี่ย
เน็ตกากดูเยอะไม่ได้เปิดเยอะไม่ได้
อ๋อเปิดเยอะไม่ได้ โอเค item เคลื่อนที่2อัน โอเค ได้เล่นภาพสวยๆตัวละครชัดๆหน่อย แล้วก็ลื่นๆซีซั่น5ขออย่างงี้นะ ขอไม่รกนะ Fortnite Fortnite เป็นไงครับทำงาน
อืม แบบชิวๆอ่ะ
ซิวๆ
ชิวเฮ้ย ปืนเนี่ยปืนใหม่
แป๊บนึงนะ ตรงนี้มันมีคนไหมเหรอเขตไปไหนแล้ว นี่ไงเสียงเท้า
ปืนคิว
น้องหนึ่งโอ้โหเกือบอ่ะมันมาแอบซุ่ม แอบซุ่ม แอบซุ่มเหรอ เฮ้ยนี่ไงมาอีกคน
หาทางออกไม่เจอนี่
น็อก
ในแมปมีอะไรเปลี่ยนไหมอ๋อมีจริงด้วยมีตรงนี้ ตรงกลางแมปอ่ะ
อุ้ย AK เอ
ใช่
AK โอ้ my god AK ก็มาแล้ว เขตมียายัง อ่ะเขตเอายาไปเลยแล้วกัน
ทำไมยังไม่มีเลย
ทำไมมาแล้วใช่ไหม อ่ะมีกล่องให้อันหนึ่งอ่ะ หมดพอดี
โอ้ยเขียนไม่แบ่งเลยเหรอ
มัน เออมันเหลือคนสุดท้ายอ่ะหาไม่เจอนะ โอ้โหเฮ้ยเสียงตี หูดีเว้ยตอนนี้กูไม่มีเสียงรบกวนกูได้ยินเสียงทุกคน
เอา เอามามันไม่โดนเก็บเอามาดิเร็ว
ตอนนี้หูกูดี มาดิมาดิกูได้ยินเสียงเว้ย ไม่ต้องมีเสียงเท้าก็ได้ โอ้โห AK ลูกรัก โอ้โห ไม่รู้สึกเงียบสงบอย่างนี้มานาน ตั้งแต่อยู่หอ
อะไร
<laughs> ไม่รู้สึกเงียบสงบอย่างนี้มานานมากเลยทำไม <laughs> ไม่แต่ก่อนอยู่หอไงก็เงียบสงบไง
มัด อายุหอ
ตอนนี้กลับมาอยู่บ้านก็ อยู่ห้องอยู่กัน3 คนไงไม่ได้ยินเสียงเกมเลย ตอนนี้ออกมานั่งเล่นข้างนอกคนเดียวโอ้โห
ไม่ได้มาอยู่ข้างนอก
นะอยากมาอยู่เนี่ยแหละ มันเสียงเข้ามาเยอะเกินก็เลยออกมาข้างนอกเดี๋ยวก็จะทำห้องอีกหน่อยเผื่อได้ซื้ออะไรนะซื้อคอมอีก ก็จะ stream แบบจริงจัง ทุกวันนี้ก็เหมือนจริงจังอยู่แล้วแต่ก็ยังไม่จริงจังพอ จะทำอันนี้ไง VTube ไปด้วยไงใช่ไหม
ระเบิดไดนาไมต์ก็แรงแต่ระเบิดช้า
<coughs> พูดเบาไปไหม เหมือนคนพูดเบา แต่อยากอะไรพิงหลังแล้วเนี่ย ไม่ได้ นั่งเก้าอี้ไม้แหม <laughs> นั่งเก้าอี้ไม้แหม มันไม่ถึงหลังแหม
ทำไมเอ้า ไม่มีเก้าอี้ส่วนตัวปะ
ฮะเก้าอี้เล่นเกมก็อยู่ข้างในแหละแต่ว่า อยากเอาโต๊ะ อยากไม่ให้บ้านรกไง เก้าอี้ gaming ตัวเองก็มีแหละแต่อยู่ในห้องไง เอาคอมมาวางไว้ตรงโต๊ะแบบโต๊ะไม้อะเข้าใจไหม <laughs> เก้าอี้ก็เลยนั่งโต๊ะไม้
อีเคแรงไหม
โอเค นั่งไขว่ห้างเอาก็ได้ นั่นนึง จัดท่านั่งก่อนเอาหมอนรองศอก
เอเคดีไหม
ปลอมชุดแป๊บหนึ่งมาแล้ว
เอเคดีไหมเอเค
ถ้านั่ง
เอเคดีไหมเอเค
นี้คิดถึงตอนนั่งเล่น PB บ้านเราไปดีกว่าเอาทำไมอยู่นู่น ทำไมเลือดลด เกิดอะไรขึ้น
ไม่เริ่มรถซื้อรถตั้งนานแล้ว
เฮ้ยแพทนี้ก็น่าสนใจแล้วนะแพทที่แล้วมันน่าจะ เสียงตอบรับไม่ดีมั้ง แพทนี้มันเอาไอเทมเคลื่อนที่มา
อืม ไม่ดีตรงไหนก็ คนเล่นเยอะกว่าซีซั่นไหน
อ๋อ <chuckles> คนเก่าเฉยๆที่คิดถึงอ่ะ <chuckles> สมัยน่าจะเห็นเสียงแตก ในกลุ่มไทยอยู่นะที่แบบ <chuckles> ไม่มีใครเล่นเลย <chuckles>
ๆ ถ้าคนไทยไม่ค่อยเล่นกัน
ก็ยุคนั้นเนี่ย
มันดูมัน
ใช่ยุคนั้นคนไทยยังไม่เล่นเลย
โล
ยุคนั้นยังนั่งเล่นเหงาๆเลย
เกิน
นี่อีกอันหนึ่งอ่ะ
เอ้า มันดูยิงช้าจังวะไอ้ขี
อันนี้
มันแรงเหรอ แรงไหมไอ้ขี ลุก
อ่ะ AK แรงแรงแรง
บอกทำไม แต่มันยิงช้า
ไม่ช้านะอันนั้นนะยังเร็วกว่าปืน ยังเร็วกว่าปืน scope แบบ ปืน scope แบบ bug อยู่ <chuckles> ปืน scope อีกแบบแบบอันนั้นกว่านี้อีก ปืน scope แบบเก่าที่ไม่ใช่แบบ twin ไอเราเล่นมัน twin mag ใช่ไหม twin mag mag คู่
อืมโคบแล้วฮะ
โอ้มี warp หลายรูปแบบชอบจังเลยแล้วทำไมเขาไม่เพิ่มแท่นโดดมาให้วะ เขาน่าจะเพิ่มแท่นโดดมาให้ด้วย
ยังไม่ถึงวันมั้งก็มี3-4 อาทิตย์ครับเออ
airdrop ลงเราอะ มันมี airdrop ด้วยใช่ไหมเนี่ยเพิ่งรู้
มี ลุกเล่นตั้งนานแล้ว
ตอนนี้ไม่มียาเลยอะถือปืนหมดเลย แต่ไม่ได้ลองยิง AK นะ เมื่อกี้เอา AK ไปยิงประชิด มันยิงง่ายเหมือนปืนอันนั้นแหละ
มันยิงนิ่งนะยิงนิ่งอยู่
ใช่มันยิงตรงมากเหมือนปืนเคาะ
ไม่ดิ ไม่นิ่งหรอก แต่ก็จะใช้ดิ
ไม่ประชิดดิแบบตามจุดสิ <chuckles> เอามันต้องงี้ดิวะ ช็อตกัน
อะไร ไอ้สีทองวะ
อะไรสิอ๋อ พุ่ง เอ้ยเมืองนู้นมีคนน่ะ เสียงปืนเห็นปะได้ยินปะ ไปกันดีกว่า
เอาไหม
นี่มันยุคทองของเราแล้ว ต้องไปเอา
ไม่ยิงไกลยิงไกลไม่ได้
แผ่นรองเมาส์อันเก่ามาไหมทำไมแผ่นรองเมาส์นี่มันไม่ยึดเลยวะ มันไม่ยึดกับโต๊ะเลยมันลื่นเอ้ยมาแล้วอยู่ข้างหน้าเลย3คน
มีมากหน่อยมากหน่อย
น็อกหนึ่ง โคตรแรงอ่ะโคตรแรงอ่ะ
เอาหนึ่ง
<laughs> เห็นไหม
นี่เอเคแรงจัง
ทีละ 40
เอเคแรงใช่ไหม
เห็นไหมก็บอกแล้วเทพ AK สมัยก่อน
ไม่คิด
AK ต้องจัดแล้วเอ้ยข้างบนปะ
มันเป็นเงิน
เพียงแค่ฉันมี AK พวกนายก็ไม่รอดหรอก <coughs> พอดีไอเทมเคลื่อนที่ผมเยอะ
เอเคแรงจริง เอเคแรงจริง
ไม่รู้ว่าเสียงตี้ไหนมาด้วยนะ เมื่อกี้เสียงปืนคือตี้นี้หรือตี้นี้
เฮ้ย นั่นนั่นน่ะลูก
ตุ้ม หัวแตก
เอ้า ยิงไปยิงไม่ได้เฮ้ยเออว่ะ
ทำไมเราไม่เห็นวะ <laughs> ทำไมเสียงสลิงไม่ไกลเลยวะ เออมันลดระยะใช่ปะ
เออของใหม่
มันลดระยะเสียงได้ยินใช่ปะ
โยนดิ ไม่ได้โยนใส่เพื่อนโยนไปไกล คืออะไรอ่ะ
ฮะ
บนหัวเนี่ย
ฐานไง เราไม่ได้อยู่ในฐานเนาะ
นี่ฐานสร้างใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอ
ใช่ ก็มันบิวอ่ะ จริงๆมันไม่ควรมีเลยนะในบิวเอ้ยใน Zero Build เนี่ย แล้วจะสู้ยังไงอ่ะ มันเป็นไอเทมของโหมดบิวอ่ะ มันมาอย่างนี้แล้วสู้แล้วฉันจะสู้อย่างไร
โอ้โห ทำไมมาดูเยอะจัง นี่ปราสาท
มันมีที่เด้งด้วยไงเขาป้องกันพวกปีนนะฮะ เขาป้องกันพวกปีนพวกสร้างไม้แล้วปีน หรือเราเล่นโหมดบิวอะไม่น่าใช่
แต่เอเคแรงจริง
<laughs> ไปไหนกันต่อตามเสียงเรียกร้องดีกว่า เฮ้ยนั่นคนปะนะ หรือไม้วะนะไปอยู่ตรงนั้น
นี่นั้นไอ้นั้นผมคิดว่าแค่โดดนะ
โอ้โหภาพสวยๆเล่นลื่นๆชอบจริงๆแมปดูสวยไหมใช่ไหม
ไม่รู้ทำไมไม่ได้เข้าอยู่เลย
หมายถึงแมปเนี้ย
อันนี้ก็ดูโอเคนะแต่
รู้สวยกว่าแมปที่แล้วไหม
มาดูไม่ลงกัน ดูปรับภาพไอ้นี่ก็ไม่ต่างอะไรจากของสมัยนี้ เอ้มันแตกต่างกันตรงไหนวะ มันก็ดูแบบ เหมือนเพิ่มความเข้ม
มีหญ้าสวยๆภาพ โอ้ shotgun ทองว่ะ
อะไร
เอามีใครเอา shotgun เดิมม่วงวะ
เอา
แล้วเริ่มมีปัญหากับไมค์แล้วไมค์มัน วางขวาง สายเมาส์อ่ะ <laughs> ต้องหาที่ให้ไมค์ใหม่แล้วเนี่ย
อันนี้มันระเบิดคามือได้ด้วยวะ
เฮ้ยเสียงเท้ามีคน
อันนี้
ในตึกนี้ ไม่ก็ตึก นี้ข้างล่างเหรอ ข้างล่างที่นี่
เฮ้ยอ๋อเอาละเจอแล้วเจอแล้ว
เอ้าทำไมเปลี่ยนปืนไม่ได้เกือบแล้ว มีชั้นล่างด้วยเหรอเนี่ยใครชุบวะ มีคนชุบ
มีด้วยเหรอ
เสียงชุบเมื่อกี้ ตรงนี้มีที่ชุบเหรอ
ไม่ใช้
ฮะ
ดีกว่า
เอ้าตรงนี้มีที่ชุบเหรอ แป๊บหนึ่งนะ อยากจัดที่ใหม่ให้ใหม่ นี่ไงบินแล้วนะ
นี่ใครบ้าง
ไหนเอ่ยบินไปทางไหน เหมือนจะไปทางนู้นปะ เมื่อกี้ยิงเขาด้วย AK นะ ไอตัวเมื่อกี้แค่ไม่กี่นัดก็ มองเท่งเลย โกงจริงๆ แต่อย่าลืมว่ามันไม่ได้โกงที่เราด้วยนะคนอื่นก็มีเหมือนกันนะ ระวังนะ <laughs> ยิงแม่นๆคมๆอ่ะ
ใช่ พวกที่ดู
เฮ้ยทำไมใส่เมาส์เป็นอย่างนี้เนี่ยแป๊บนึงนะ <coughs> สายเมาส์มันช่าง เอ้ยตรงนี้มันมีเงินด้วยป่าวะไม่มี เอ้ยสมัยก่อนมีเงินป่าวะ ลืมว่ะสมัยก่อนมีเงินป่าวะ ไม่มีเนาะ
ไม่มี เขาใช้ไอ้ พวกไม้พวก
นู่นคน
เหล็ก แลกเอา
หลังต้นไม้เนี่ย
มันใช้พวกไม้พวกเหล็กแลกเอา
โอ้ยิงไกลลด damage เหรอปะ
อืมลด damage เยอะด้วย
เขากลัวเรา เขากลัวพวกเล่นเป็นมันเกิน
ไปชุบแล้ว เฮ้ยวันนี้มีอะไรอ่ะ ใหม่ของใหม่
ไม่รู้เหมือนกันว่ามีอะไร เฮ้ยเสียงสลิง สลิงไหนวะ มันต้องตรงนี้ดินี่ไง ข้างหน้า
แตก
เฮ้ยปืนดีด
เอา
ต้องเคาะทีละนัดเว้ย ออโต้มันต้องประชิดเว้ยเกือบลืม
ขึ้นไหม
ขึ้นอะ
มันขึ้นได้ไหม
ขึ้นได้แต่ไม่รู้วิธีขึ้นนะจำไม่ได้
อยู่นอกวงแล้วอยู่นอกวง
มันต้องบินปะ เฮ้ยนี่ไงคน
ไหน
เอาไม่น็อกด้วย
อยู่ไหน
โลแล้ว
มา
นู่นไปนู่นแล้วไปนู่นแล้วชุบได้ชุบได้ชุบได้ เสื้อขาวทางขวานะนู่นนะอยู่กับเสื้อดำ ตัวสมัยจะมาแล้ว ไม่ชุบกันวะ ข้างหลังใครอีกวะนะ ระวังระวัง มันสามคนยิงช่วยกันไง AK แรงเว้ย โดน AK สอยเลย
นะลูกเอาโอเคนะ
ก็100แล้ว160ตัวขวา น็อกหนึ่ง
ยิง
ขาเจ็บอ่ะ
ยิงเลย ยิงเลย101 101
160ตัวขวา เข้าวาร์ปเฉย
วาร์ปวะ
เดี๋ยวยิงเอง
ให้ใครยิงข้างหลัง
115
ยิงไม่โดนเลยเนี่ย
อยู่ไหนอะทำไม มันไปไหนแล้ว
เฮ้ยมันมีคนบนเขามีคนบนเขา
ดาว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  อยู่ตรงไหนบนเขาอ๋อเล็ง sniper อยู่
เฮ้ยรถใหม่ อ๋ออะไร ฮะชนเขตป่ะ ชนเขตป่ะ อ้าวนี่มันชนไกลขนาดนั้นเลยเหรอ
หายาอยู่ ระวังโดนยิงจากข้างบนนะซ้ำหน่อยซ้ำหน่อย ระวังโดนยิงข้างบนโอ้สกาทองไม่เล่นหรอก ขึ้นไปสู้ได้นะ8 คนเราต้องได้ที่ข้างบนอยู่ดี ไปละ
เรายังอยู่ทีมไหนเอาแชมป์ว่าก็หนึ่ง
เอามันไปไหนวะ เอ้า เนียนลงไปเก็บเอ้าเขตทำไมอยู่นู่น
เอาเขตคือแบบว่า
เจ็บมา ใช่ตัวเมื่อกี้ไหมเขต ไม่เขตไปอยู่นู่นนะ
ใช่ตัวเมื่อกี้ไหม ใช่ตัวเมื่อกี้ไหม เขต เขต ลูกตาม ไม่รู้
ใช่ตัวเมื่อกี้คือตัวที่เราสู้กับมัน อันนี้อะไรอ่ะจะกินอะไรอ่ะดูไม่ออก ต้องยิงตรงไหนเนี่ย มันไปเก็บเพื่อนนะ โอ้โอ้มันชุบแล้ว ที่เดิมเลย ชุบยังไงวะ มันชุบได้ยังไงวะ
นี่โดดอยู่มั้ง ไม่ต้อง
มันต้องยิงทีละนัดเอ้ยมีคนมาใช่ไหม
ไม่โดนเลย
โอเค เขาบินมาเขาบินมา
น่าจะวันนี้
เขาบินลงตรงข้าม
มีกดให้
เอา
ตายตายตาย
อะไรของเขาวะ นี่เรามีไอเทมเคลื่อนที่เยอะมันก็จะสบายอย่างนี้แหละ
นั่นนั่น
โอ้ย sniper ว่ะ กี่คนอ่ะ2 คนนะทำไมเฮ้ยข้างหลังเจอละคนสุดท้าย
ทำไม ทำไมตัวเดียวอ่ะ
ตรงเนี้ยแถบแถบเนี้ยแถบแถบเนี้ย
ไม่ใช่ตัวสุดท้าย สอง สองคนลุก
ใช่ใช่แถบนี้แถบนี้แถบนี้ชมพูชมพูทางซ้ายอ่ะระวัง
มีหลัง ไม่ มีตัวนี้ตัวหนึ่งทำไมดูตัวนี้แล้วกัน
ใช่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  โอ้นั่นไงอยู่บ้านโอ้ย sniper ระวัง โอ้เต็มตัวเลย
ไม่ทัน
หัวแตกไม่ได้วันนัดเดียวด้วย วงไปทางไหนวะวงไปข้างหน้าลงข้างล่าง ยา ยังไงพุ่มไม้พุ่มไม้ พุ่มไม้พัง เฮ้ยระเบิดได้ไง วงบีบวะเนี่ยวะ มันไปแล้วทำไมมันอยู่ทางนี้ ข้างล่างข้างล่างข้างล่าง
หลังต้นไม้ อีกตัวล่ะ ไม่เห็นอีกตัวนะ
ไม่รู้อ่ะอีกตัวอยู่ไหน ตายตายตายเหลือตัวสุดท้ายข้างหลังข้างหลังข้างหลังต้นไม้ ตายตายตาย
แก เฮ้ยเขาบินมา เฮ้ย เขาบินมา เอาวะ
อะไรอะเสียงอะไร
คิดไม่ถูก